โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน ทักทายกันแบบบ้านๆกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะพามาดู ผัก ผักพื้นบ้านใบชะพู นี่เลยใบชะพู ประกอบอาหารได้หลายอย่างนะคะ ถ้าภาคอีสานเขาก็เรียกว่าใบผักอีเลิศกินกับลาบ ใส่อ่อม จ้ะ ถ้าในส่วนของภาคกลางก็จะเอาไปทำ แกงคั่วเออแกงคั่วหอยขมแกงคั่วปลาดุก อะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็เอาไปทำเมี่ยงคำห่อ เป็นเมี่ยง อืมห่อเป็นเมี่ยงคำ อันนี้ปลูกไว้นะคะ สรรพคุณประโยชน์เนี่ยมากมายเลยค่ะ สวยๆทั้งนั้นเลย เขียวๆสวยๆทั้งนั้นเลย เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆค่ะ อืมสวยจัง เนี่ยค่ะใบเขียวๆใบชะพู ที่เขาเอาไปทำใส่แกง แกงคั่วหอยขมอย่างเงี้ยค่ะ อืม แล้วก็ไปห่อ เป็นเมี่ยงคำเนี่ย วันนี้เราก็จะเก็บไปกินกับลาบนะคะ เก็บไปใส่อ่อมไปกินกับลาบกิน ห่อกินเป็นเมี่ยง นี่กำลังออกดอกเลยค่ะ สรรพคุณกับประโยชน์เดี๋ยวจะลงให้อีกทีนะคะ นี่ค่ะสวยจังเลย ย้อนแสงนะคะ เดี๋ยวจะเก็บไป สัก กำหนึ่ง เอาไปกิน ไปเราไปเก็บกัน เอาแต่ใบอ่อนๆสวยๆนะคะ นี่ค่ะ เอาไปแค่นี้พอเพราะว่าไม่กินเยอะ เพราะว่ากินคนเดียว เอาไปใส่อ่อม อ่อมปลา ใส่อ่อมจะทำอ่อมปลา สวยมากเลยค่ะ นี่ค่ะ มียุงด้วย นี่ค่ะ สวยๆเลย สวยๆงามๆรดน้ำไว้นะคะ ชอบที่ชุ่มๆอะค่ะ ชอบน้ำ ไม่ชอบแดด ลำต้นก็จะ อย่างเงี้ยค่ะ ถ้าจะเอาไปปลูกก็แยก ให้ติดรากแล้วก็ลงดิน รดน้ำ รดน้ำทุกวันก็จะติดเอง ก็จะขยายพันธุ์ก็จะแผ่ไป เป็นเลื้อยไปอะค่ะ เป็น เครือไป อันนี้ก็แตกออก ในส่วนนี้ก็แตกออก เนี่ยมันจะเลื้อยไปอย่างเงี้ยเลย มันเป็นดอกแล้ว ดอกต้นชะพู นะคะ เป็นดอกแล้ว ย้อนแสงเนาะ อยู่ตามสวนเนี้ยเขาเขาชอบอยู่สวนนะคะ ต้นชะพูจะไม่ชอบอยู่กระถาง ประมาณนี้ค่ะ ค่ะคลิปนี้ก็ขอจบลงแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดกระดิ่ง กดติดตาม กด ซับสไครบ์ ให้เพื่อที่จะได้มีกำลังใจ ที่จะทำคลิปใหม่ๆต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ